3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
สถาบันวอล์เปเปอร์ คัทอคาเดมี่ ตั้งจุดให้บริการตัดผมชายฟรี เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในยุคโควิด-19 ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ อาจารย์วอล์เปเปอร์ ผู้บริหารสถาบันวอล์เปเปอร์ คัทอคาเดมี่ ซอยมังกร ยังคงนำเหล่าบรรดาลูกศิษย์จากสถาบันวอล์เปเปอร์ คัทอคาเดมี่ มาตั้งจุดให้บริการตัดผมชายฟรีให้กับข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง เป็นปีที่ 2 แล้ว ทั้งนี้เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายลดค่าครองชีพให้กับข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนในยุคสถานการณ์การดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 เพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม สถาบันวอล์เปเปอร์ คัทอคาเดมี่ จึงได้ร่วมกับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการและสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ ตั้งจุดให้บริการตัดผมชายฟรีทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 15 นาฬิกาภายใต้การเว้นระยะห่างวัดอุณหภูมิทางร่างกายด้วยเครื่องอินฟราเรดและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
นี่จะลงนี่ต้อง เดี๋ยวต้องลงชื่อท่าน ครับ สวัสดีครับผมนะครับจารย์วอลเปเปอร์นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีให้บริการตัดผมฟรีนะครับ สวัสดิการนะครับ โดยสถานีตำรวจภูธรเมืองนะครับ แล้วก็ ภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผม เข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับตัดผมฟรีนะครับลดภาระค่าครองชีพนะครับเยอะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็ใครที่ นะครับอยากจะหล่อนะครับ แต่ว่าอยากจะประหยัดด้วยก็มาใช้บริการได้เลยที่ครับสภ.เมืองสมุทรปราการที่นี่นะครับ เราก็จะมีมาตรการดูแลนะครับ เรื่องความสะอาดนะครับ แล้วก็ครับเรื่องการควบคุมโรคนะครับ เช่นเราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็อุปกรณ์เราก็ฉีดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์อย่างดีนะครับ เราให้บริการที่นี่มา 2 ปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ แล้วก็สถานีตำรวจภูธรเมือง จัดสวัสดิการดีๆแบบนี้ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่ามาติดต่อราชการ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆ สักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.